กำลังใจกดไลค์กด like, subscribe ออนนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็เนื้ออบหมูอบเนาะคะเนาะของอนคุณผู้ชายอ่ากินเหลือก,ก็เลยสิมาเห็ดมาหัน่นไฟฟฝอยเห็ดเนื้อฝอย,ยสิทอดทอดกรอบกินกับส้มตำจ้า เซ็ตละจ้าสมตําอันนี้อย่าคิดเป็นว่านหมกผงผ้ผงผงอค่ะเหนื้อกับไกเ่เนะเหนื้อกับไก่ส้อยเฟ้ยๆเอามาทอดกรอบกับสมตําเมนูฮักปันเกิด ลูกอยากกินไข่เจียวพะนะรออะไรจับไปคะ่ะมาเด้อพี่น้องอืมขอโทษขออภัยเถอะ สมตำม,มาแบบแปลกเนื้อฟอยทอดกรอบกรอบกินกับสมตำนารัหมกพริกเพชรโงลูปเลยค่ะมักพริกอันเพชรทีส่สุดเม็ดอันแดงลูกหนึ่งเม็ดอันเขียวลูกหนึ่งเฮ้ยเพ็ดจ้า มื่อนี้ก็บ่ม,มียังหลายเนาะคะ่ะมาส่งข่าวข่าวเรื่องอประเทศนิวซีแลนด์ล็อกดาวไอเมืองเวิลิงตันล็อกดาวอีกแล้วนะคะแต่บทถึงกับแบบว่าอ่าอยู่บ้านภัยบ้านมันน้องๆแค่ว่ามีคนอ่าเดินทางมาทั้งนี้ที่เขาเอาตโรกมาตรวจเจอกันเลยแบบว่า อ่าลงขันที่สองขันที่สองก็คือรักษาระยะห่างกันเนาะภายในอาทิตย์หนึ่งแต่ถ้าตรวจอบตรวจน,นี้แล้วบมมีคนในประเทศติดรือว่าอียังนี่ก็สิเปิดเป็นปกตินาะแต่ว่ามื่อนี้มากินเขาฟังขา้าวน้ำกันได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ มามาพี่นอกมากินนักกันเดอเลยเห็นเนี่ยปัดเปลียนนั่งเลยจ้าโอ้มันหนาวเนาะข้าตัง้งโทรศพัพท์ผู้ค่อยกระหาง mm hmm. ข้าตั้งกอง เสียงโทรศัพท์เอ้เสียงเสียงโทรศัพท yeah. ์ก็จะดังดังขอโทษขอให้เด้อค่ะเด้ออ๋เขากหฮอนเขาก็ฮอนจมตำกะเพ็ดยัดข่อยสิบเปาอยัง ตอนนี้กะพจ๋ากกำลังฟังข่าวกันกเลยเสียงมันก็เลยดังเปิดดังใน,นจังหวะไนฟังขาาง่าวทั้งพยากรณ์อากาศแล้วกะเรื่องนี้น่ะ 来来来 นีกว่าไปแล้วการกินกับรสชา้ิแต่เครื่องหาแต่เริ่มเนาะคะ่นะเนาะแต่ว่ากับสิยุทธการอันนี้วิดีโอไว้แค่นี้ก่อน <c oughs> กับพยายากให้ พี่น้องเพื่อนอันนี้น้ำไหลเนาะสิว่าไม่แต่กินไม่แต่นี่ไงแหงวนแห่งกินไรแหงวนแหงกินจริงสํหรับมือีอกขอขอบคุณนะคะเดิม ทุกกำลังใจที่มาให้มหามาเป็นกำลังใจให้สุขุสุขนอนคอยทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญเถคะเดอบ่เจ็บบ่จนเจอจจจกันใหม่กับวิดีโอต่อไปเนาะค่ะเนาะทำสวัสดีค่ะ